กดที่กระต้าได้เลยนะครับ
ตะกร้า
กดที่ตะกร้าได้เลยนะฮะอย่าลืมไปกดฟังกดไลค์กดแชร์นะครับให้หน่อยนะครับให้บุญนำพาสมปองนครไทยสงฆ์นะครับคันเจ้าวอพิมพ์ซื้อผมมันก็จะขึ้นไหมไทยหัวใจศิลป์
สมปอง
<laughs> ต้นฉบับเพิ่นได้หลายแล้วล่ะครับกดให้ผมน้ำแน่ถ้าไปฟังต้นฉบับเพิ่นนำนะครับมวลซืนโฮเซลครับพี่น้องครับ
อ่า
อยากให้อ่านเม้นต์เยอะๆค่ะได้ครับ
เก้านาทีสุดท้ายแล้วใช้ยังไงสินค้าใช้ยังไงสินค้าใช้ยังไง
เก้าทีสุดท้ายแล้วครับ สินค้าใช้ยังไงปึ๊บเอาน้ำเปล่าล้างหน้าน้ำเปล่าก็คือน้ำห้อนครับเพราะว่าคันห้อนเขาเป่านะครับเป่าเป่ามันจะได้เย็นเปล่าครับน้ำเปล่าไม่ใช่น้ำเป่า
เอ้ย น้ำ น้ำเปล่า
คนละเปล่า
อ่าอืมเด็กมากกับรับสาตัวละเนาะ ล้างด้วยสบู่ผักครับแล้วบ้างลมเนี่ยนั่นแหละใส่สบู่ผักก็ได้ไหนลองสบู่ผักสิเออ
เป็นหยัง อ๋อ
ไงเงือบไงเงือบทำมาจากผักเขียวแต่เป็นสีฟ้าผมเกิดวันศุกร์ให้เป็นธีมสีฟ้านะครับเนาะล้างหน้าให้สะอาดล้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นท่อไอเสียฝุ่นดินไงง่องฝุ่นดินขี้หินแห่ฝุ่นอะไรก็แต่ล้างให้สะอาดปุ๊บอยากให้หน้าขาวกระจ่างใสไปพร้อมๆกับสมปองและน้องส้มหรือว่าส้มปอง
ปอง
ก็ใช้เซรั่มไฮยาซึ่งมีส่วนผสมของไฮยาลูรอน
น้ำ รูรอน
กับวิตามิน บีสามผสมผสานกันจนเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่มือเราแล้วก็ทาหน้าไปเด้อหลังจากหน้าเราฉ่ำไปด้วยไฮยาลูรอนผสมกับวิตามิน
วิตามินบีสาม
บี สาม แล้ว อยากให้ผิวหน้าเรานุ่มก็เปิดไปเลยครับสองกระปุกอ่าจากกระปุกนี้ก่อนครีมหน้านุ่มนะครับเนาะสีก็จะเป็นฟ้าฟ้าขาวๆเป็นก้นมักสีฟ้ามักสมอยู่แต่มักสีฟ้าเพราะเกิดวันศุกร์ส้มไม่เกิดวันอะไร
ฟ้าฟ้าอ่อนๆวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์สีอะไร
สีม่วงค่ะ
โอ้เสาร์สีม่วงต่อไปผมจะทำให้ออกม่วงๆบ้างนะครับเพื่อเอาใจเมียผมนะครับเนาะ นะครับกดที่ตะกร้าเลยนะครับหกชิ้นเพียงแค่ สองใบแดงเท่านั้นบางคนเกินไปนิดนึงเป็นสองหนึ่งศูนย์ก็มี
แต่ว่าแต่ละท่านอาจจะได้ละอ่าไม่เหมือนค่ะ
ผู้ลงคนก็หนึ่งเก้าศูนย์
นะคะ
ผู้ลงคนก็สองศูนย์ศูนย์ผู้ลงคนก็สองหนึ่งศูนย์นะครับสองใบแดงบ่เกินบ่ไกลกันนะครับกดรถครับกระตาเอาไปใส่ครับเอาไปพี่น้องนะครับเนาะอยากจะให้มหาสมปองแต่งงานไวๆเอ๊ะสามสิบธันวาปีนี้มันนานนะกว่าจะสิ้นปี
อืม
เอาหนึ่งมีนามันเกิดส้มเลยไหม หรือจะสามพฤศจิกามันเกิดมหาสมปอง อ่ะมันก็จะเลื่อนง่ายไปเลยเนอะทางเหนือก็ต้องมีคำว่าหัวเรียงหมอน วันปีนี้มันก็มีอ่ะสมมติว่าเป็นวันที่สองวันที่แปดวันที่สิบ สิบห้า สิบเจ็ดและวันที่สามสิบธันวาคมถือว่าเป็นวันหัวเรียงหมอน
เรียงหมอน
อืม
นะจากสภาอะไรวัฒนธรรมของมชเขาจะมีข้อมูลเป็นวันที่เป็นมงคลของทางเหนือเขาอ่าแล้วก็จริงๆผมไม่รู้ตรงนี้หรอกผมรู้สึกว่าอยากให้คนไปเที่ยวปีใหม่แถวอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายไปซื้อส้มบ้านห้วยเมงไปเที่ยวร้านค้าร้านขายแถวนั้นจะได้มีรายได้อ่ะจากบรรยากาศชิลๆฟินๆ introvert เงียบๆสงบๆอยู่กับตัวเองคึกคักกันหน่อยก็ไปเชียงแสนห่างกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้ววิวเรียบแม่น้ำโขงไปสวยมากผ่านสวนส้มผ่านอะไรต่างๆมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงวิวสวยๆแวะกินได้
แม่น้ำโขงค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปเชียงแสนข้ามไปฝั่งลาวได้หมดนะครับที่พูดเนี่ยอยากข้ามต่างประเทศอยากดื่มสองประเทศดื่มจากฝั่งไทยก็ข้ามไปถึงฝั่งลาวดื่มสองประเทศถ่ายรูปสองประเทศก็ได้ครับไปนู่นสามเหลี่ยมทองคำ สามเหลี่ยมทองคำเสร็จข้ามไปทั้งสามเหลี่ยมคำทางพี่น้องสปปลาวคำแปลว่าทองแล้วเหลี่ยมต้องมีคำว่าทองก็เลยเป็นสามเหลี่ยมคำ เป็นแนวมวนมวนผมไปขามไปเมื่อไหร่ครับมวนครับดีครับก็อารมณ์เหมือนไปเที่ยวปีใหม่แล้วก็แวะงานแต่งผมงานแต่งผมเนี่ยนะครับก็จะไม่แจกซองแจกอะไรหรอกไม่อยากรบกวนจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับคุณก็โอนเลยหน้าคุณกับจำนวน เงินก็จะแปะเลยคนได้ร้อยก็ร้อยทนายเก่งนี่ แสนน่าจะเอาไม่อยู่
อืม
นะครับหนาใหญ่ใจโต ยังไงผมว่ามีแสนอะวันไหนแสนผมก็จะค้างไว้มีเสียงพุตุ้มตุ้มขึ้นจอใหญ่ๆเหมือนจอหนังสมัยก่อนเสนอจิตภาพยนตร์อะ
อ๋อ อืม
นนทนันภาพยนตร์อะ
ให้เป็นนาที
ขึ้นเป็นขึ้นเป็นนาที
คือหมายว่า จำนวนเงินขึ้นจะจะระยะเวลาในการขึ้นจะเป็นนาทีตามเงินที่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 ใส่ซอง
อ่ะ ภาพหล่อที่สุดของทนายเก่งปึ้ง
อืม
จำนวนเงินปึ้งโอนเข้าบัญชีสมปองนครไทยสงฆ์ดีกว่า
ปัง
ถ้าโอนเข้าบัญชีนงรักสุขเกษม มันจะไม่มาทางเรา แต่ถ้าโอนเข้าทางเราเนี่ยมันจะไปทางเขาแน่ๆนะครับแล้วใครที่ยังไม่โอนก็จะเหมือนสควิดเกมอ่ะหนากับซีเรียงกันนะ
รูบี้ผูกแขนยี่สิบบาท
รูบี้บวกแขนยี่สิบบาทเนี่ยรูบี้ยี่สิบบาทปุ๊บก็จะแช่หน้าไว้รูบี้ยี่สิบนะแล้วก็มันก็จะเลี่ยงกันเหมือนสควิดเกมอะครับ
รู้วิยี่สิบว่ามันก็ครึ่งวิ
A E I O U
ใช่ไหม
นะครับก็ครึ่งวิครับ
นะถ้าเก่งแสนหนึ่งก็สามชั่วโมง
ผมว่าครึ่งวิเร็วไปผมว่า สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ของวิดีกว่า นะครับหนึ่งส่วนสิบวินะครับหนึ่งส่วนสิบวินะครับ
ไม่ต้องขึ้นให้น้องเขาหรอกผมว่าถ้าขนาดนั้น
นะครับแล้วก็ตรงทานอาหารก็จะเป็นเป็นปูเสื่อขาดขาดยืมมาจากวัดเอาด้านสีแดงสีเหลืองขึ้นแล้วแต่คุณชอบสีไหน
แล้วคนที่ใส่ซองแสนหนึ่งล่ะ
แสนหนึ่งนี้เป็น
บนช้างกินข้าวบนช้าง
โต๊ะ อ่าเป็นแบบว่าพเนียดช้าง
อืม
นั่งทานข้าวบนหลังช้างซึ่งไม่มีใครก็ทำเพราะมันมันแกงมันจะหกแต่สำหรับหนึ่งแสนคุณไม่ควรนั่งเก้าอี้โต๊ะจีนเก้าอี้ธรรมดาเก้าอี้เปลือยคุณควรจะนั่งพเนียดช้างพเนียดนี่มันเป็นคอกใช่ไหม
นะฮะ บนหลังช้างอืม ต้องอย่างนั้น
อ่าบัลลังก์ตั้งถึงหลังช้าง
ต้องอย่างนั้น
พวกเป็นตะเมยแต่ละคือ เป็นตะเมยแท่นผู้นังแต่ละในขณะที่ฟังกำลังยิ้มกำลังขำแฟนน่ารักอย่าลืมคุณก็น่ารักเช่นเดียวกันถ้ากดที่ตะกร้านะครับตอนนี้เช็คได้ไหมเนี่ยกี่กี่ชุดกี่อะไรแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้
นะครับ ก็ก็อย่าอย่าอย่าอุดหนุนวันเดียวหมดนะครับผมจะมาไลฟ์เรื่อยๆบางวันอยากเจอแพรรี่ด้วยก็จะมีแพรรี่มาเดี๋ยวนัดน้องแล้วน้องมันก็ เห็นพี่ไลฟ์ยังไม่เป็นอ่ะเคาะหน้าจอหน่อยที่พี่ปอให้เขาเคาะหน้าจอให้เราอ่ะเคาะหน้าจอหน่อยนะครับช่วงสี่นาทีปิดท้าย ตอนนี้หนึ่งแสนหกแล้วขอให้ถึงสักแสนห้าเลยได้ไหม
อ่า
วันก่อนเนี่ยคืนก่อนเนี่ยหนึ่งล้านสองรอบ วันนี้เอา เอาแสนเอาเอาเท่ากับทนายเก่งดีกว่าสองแสนดีกว่าขอหัวใจสองแสนนะครับกดที่หน้าจอคนแตะที่หน้าจอเลยเคาะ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 ที่หน้าจอหัวใจจะขึ้นนะ
เออ
อ่าซอยดันฟีดในจังน้อยเห็นคนได้เห็น นะครับเนาะแต่ว่าก็เข้าใจมันดึกดื่นเที่ยงคืนเนาะ
เอ่อพอดีมีคนบอกว่าไม่ช่วยอ่านคอมเมนต์เลย คือไม่รู้จะแทรกตรงไหนค่ะเพราะปกติส้มพูดไม่ค่อยทันอยู่แล้วค่ะส้มเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ
เส้นอ่านคอมเมนต์ครับ
ขายดีๆร่ำรวยจ้าพ่อใหญ่ปอง น่ารักทั้งคู่เลยค่ะกดจนนิ้วล็อกแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เออ คุณส้มเสียงหวานมากเอาอีกอีกสักห้าคอมเมนต์
อืม
อ่ะมัน
ย้อนสิครับ
อันนี้มันยังไม่
เอากูพิมพ์มาสิไอ้พวกอยากให้
<coughs> ย้อนสิครับ
ค่ะ
อ่านพิมพ์มาสิทีนี้
<coughs> ที่อ่านในได้บันนี้พิมพ์มันแต่ตัว
เออ
ครีมช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ ครีมช่วยทำให้หน้านุ่มนะคะ ใช้ถ้าในเซตนี้ก็คือใช้ทีหลังสุด ใช้สบู่ก่อนนะคะ
นี
ทำความสะอาดใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
่
ก็ใช้เซรั่มค่ะทาเซรั่มนะคะ แล้วก็ปิด ปิดท้ายด้วยครีมนะคะ หน้านุ่ม
ผมรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเมียมาก
ครีมผลิตจากอะไรคะ ครีมหน้านุ่ม
ครีมผลิตจากแพลงก์ต้อนค่ะ
แพงอะไรแพงอะไร
ผลิตจากโรงงานไทยเก่ง
แพงต้อน นะคะผลิตจากแพลงต้อนที่โรงงานนายเก่ง สั่งแพลงต้อนมาจากทะเลน้ำลึก
อ่า
นะครับ อ๋อแล้วก็ เซรั่มเซรั่มไฮยาผลิตจากอะไรบ้างคะที่รัก
วิตามิน
วิตามินอะไร
วิตามินบี สาม แล้วก็ไฮยาลูรอนค่ะ
บี สามช่วยอะไรคะ
ช่วยให้หน้ากระจ่างใสค่ะ
อ่ามีให้กี่หลอดคะ
อื ม
ในเซตนี้มีสองหลอดค่ะ ก็คือสบู่สอง
อ้าว อ่า
เซรั่มสองแล้วก็ครีมสองค่ะ
ครับ
เป็นหกชิ้นนะคะ
อืม ท่านอาจจะผลิตยาแก้ไอแล้วครับ เพราะว่า <coughs> เมียไอบ่อยเหลือเกิน นะฮะ น่าจูบปากเลยเมื่อคืนนะจะไอด้วยแล้วเนี่ย
โอ้ย
น่ารักหัดขายไม่ไปจ้าสู้ๆขอดูเนื้อครีมหน่อย ค่ะโอ้เป็นงานนะคนนี้นะสุดยอดเลยคุณคุณหนูวิใช่ไหมหนูวิแล้วเนาะ นะครับผมอ่านผิดอย่าว่ากันเด้อ
เป็นครีมเนื้อใสๆ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆสีออกฟ้าๆขาวๆผมเป็นคนชอบขาวๆแล้วผมเกิดวันศุกร์สีฟ้า
ออกฟ้าๆค่ะ
นะครับก็เลยแบบว่าเออเนาะ เดี๋ยวหน้าใสไปพร้อมกันเนาะหน้านุ่มหน้าใสไปพร้อมกันสะอาดสะอาดดูแลเจ้าของเนี่ยบางทีเราหน้าดำคล้ำเครียดทำการทำงานฝุ่นอะไรเยอะแยะบางทีก็ น้ำท่าไม่อาบหน้าตาไม่ล้างเหมือนกัน ปีเตอร์เดนแมนบอกผมว่าบางคนเนี่ยล้างรถเนี่ยขอย้ำอีกครั้งล้างรถตอนบ่ายแดดร้อนๆล้างจนรถสะอาดแต่ตัวเองแดดโอ้โหเลียแล้วเลียอีก รถเนี่ยซื้อใหม่ได้ครับมีเงินมีทองก็ซื้อใหม่ได้แต่ผิวที่มันเสียมันพังไปแล้วเนี่ย มันฟื้นกลับคืนมายาก
โอ้โหสุดยอดครับ
ตอนนี้เราดูแลทัน เรารีบดูแลใส่ใจ
มีดโกนมากมีดโกนมาก
นะครับคมมากนั่นเองนะครับ
นะ
อยู่ซื่อๆก็เขียวทั้งเทิงเลยนะว่าต้องแทรกหน้าแทรกหลังหรอก เอา
บอสอยากเล่น
เชิญคุณแพรรี่มาเล่นสวัสดีเดี๋ยวผมเชิญครับนัดน้องอยู่จริงๆวันนี้ก็ชวนน้องแต่ว่าน้องก็ติดติดไลฟ์
นะพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดตาม
พรุ่งนี้จะนัดน้องแล้วนะครับเอาเป็นว่าให้น้องมาเรื่อยๆแหละนะผมก็จะไปช่วยน้องถ้าน้องไม่อยากให้ช่วยนะครับแต่ถ้าผมไม่ไปแสดงว่าน้องมันบอกอย่ามาเกะกะเลยครับแต่สำหรับผมนี่ต้องให้น้องมาสร้างสีสันน้องก็ฉลาดถามดีถามดีฟาดดีนะครับที่เราเป็นข่าวเป็นข่าวก็แพรรี่เราเอาไปลงนะครับเราก็ไม่ได้เอาไปลงเองหรอกเพราะว่าน้องนี่รู้ว่าจะเอาช็อตไหนยังไงโอ้น่ารักเป็นน้องที่น่ารักฉลาดมากๆนะครับ
ใช่
คุณส้มอ่านเม้นหน่อย
อ่ะอ่านเม้นต์ครับคุณส้ม
สั่งวันก่อนได้รับของแล้วส่งเร็วมากค่ะ
โอ้โห สุดยอดนะครับผม ส่งเร็วครับเพราะว่าเนี่ยก็จ้องจะส่งอยู่นะครับเนี่ยตาเป็นนกเข้าแมวเลยเนี่ย
คุณมิตร
กลางค่ำกลางคืนไม่นอนกันพนักงานโรงงานอะไร
คุณมิตร
สั่งสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้
เก่งเนี่ย
คุณมิตรน่ารักทั้งคู่ค่ะ
นะครับ นึกว่าเลิกทาสตั้งแต่สมัยรห้าแล้วมาเห็นอยู่โรงงานอะไรเก่งเนี่ย
ทำโอกี่กะค่ะ
โอ้แต่ทุกคนยินดี
ขอ
เผื่อจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศอย่ามาตาสมนะสมตะวันเห็นน้องใจใจอ๋อไม่ใช่ครับน้องเขาง่วงนะครับแบบนี้น่ารักค่ะขอบคุณมากครับนะผมก็จะพัฒนาบุคลิกตัวเองนะบางทีผมอาจจะนั่งเบิดเจอเบิดเจ้ยไปบ้างต้องขอไปนะครับกดกระต้านะครับอุดหนุนกันแล้วผมไม่อยากคือคุณโกแม่แจ่มสวัสดีครับโกแม่แจ่มไม่อยากให้อุดหนุนอย่างเดียวด้วยความรักความเมตตาเราอย่างเดียวแต่ว่าอยากให้ผิวพรรณท่านดีด้วยผิวหน้าท่านดีผมก็ต้องปรับปรุงเหมือนกันแต่แขนขาอะไรต่างๆนะ ในช่วงโอ้ยซึมๆภาวะสิ้นยินดีไปไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมาดูแลตัวเองบางที่นี่ฟื้นไม่ทันนะแต่บางที่ที่ฟื้นทันเราก็อยากจะดูแลเนาะก็เอาไปสบู่เลยครับสองก้อนครับสบู่ผักนะครับทำความสะอาดหน้าเราเสร็จปุ๊บอยากให้หน้าขาวกระจ่างใส นะด้วยวิตามิน บี สาม ผสมผสานกับไฮยาลูรอยนะลูรอน
รูรอนค่ะ
ลูรอยอยู่เลยผมเนี่ยไฮยาลูรอนนะครับก็ใช้เซรั่มทาที่หน้าต่อเนื่องไปเลยนะครับอ่าหมายถึงว่าสบู่เราแปะหน้าให้แห้งก่อนไม่ใช่ผมไม่ใช่คำว่าเช็ดนะ เอาผ้าแปะหน้า
ซับซับหน้าค่ะ
ซับๆหน้าให้แห้งใช้คำว่าแปะแล้วเมื่อกี้
แล้วอย่าถูแรงค่ะ
อ่าหลังจากใช้เซรั่มปุ๊บหน้าขาวกระจ่างใสด้วยไฮยาลูรอนและวิตามิน บี สาม แล้วอยากให้หน้านุ่มก็ใช้ครีมหน้านุ่มครับผมผลิตจากแพลงก์ตอนนะครับแล้วก็ทำให้หน้าเรานุ่มทาไปนอนสมือสู้คืนผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็จะดีขึ้นดีขึ้นถึงสามสิบธันวาผมเชิญมาเลยนะครับใครที่ผ่านไปแถวบ้านห้วยเมงนะตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายน้องก็เสนอโต๊ะจีนให้ผมตอนนั้นผมก็จะไม่เอาโต๊ะจีนแต่ว่าดูแล้วต้องเอาแล้วล่ะนะดูแล้วต้องเอาแล้วล่ะเพราะว่าจะได้มีที่นั่งให้
จังหวัดเชียงราย
ก็ประมาณนักมีทั้งสิบสี่ใบแดงสิบหกใบแดงสิบแปดใบแดงเดี๋ยวผมดูเมนูก่อนผมอยากให้มาทางอีสานหน่อยอ่าถ้ามีอาหารทางอีสานมีเนื้อมีลาบมีหยังก็อยากให้มีโต๊ะจีนก็สร้างแล้ว
น่าน่าจะเป็นลาบเหนือ
มีอาหารอีสานมีเมิดครับผมคิดอยู่ถ้าสิบโต๊ะก็มันก็จะเป็นแบบอ่าหมื่นสี่เนี่ยนะร้อยโต๊ะกับแสนสี่เว้ย เฉพาะทนายกิ่งคนเดียวผมก็ได้ค่าโต๊ะจีนแล้ว
ราคาโต๊ะจีนแล้ว
นะครับก็เลยสบายเลยมันนั่งได้แปดร้อยคนอ่ะโต๊ะหนึ่งแปดคนใช่ไหมร้อยโต๊ะก็แปดร้อยคนอ่ะ
แปดร้อยคน
อ่ะชาวบ้านมาสักสี่ร้อยอ่ะหรือห้าร้อยแขกผมไปจากเหนือใต้อีสานกลางเพื่อนปริญญาโทธรรมศาสตร์ผมนี่คุยกันแล้วนะจะนั่งเครื่องบินไปหรือจะเหมารถนั่งไปด้วยกันไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แล้วก็งานแต่งของพี่ปองของมหาสมปองนะครับก็เขาคุยกันแล้วนะต่อไปก็จะบอกข่าวไปทั้งเพื่อนประถมเพื่อนอ่ามจรสี่หกอ่าเพื่อนที่นั่นที่นี่ ดารานักร้องนักมวยตลกที่เคยคุ้นเคยกันจากกีฬาจากฟุตบอลนะครับใครที่ยังรักยังชื่นชมกันอยู่แล้วว่างก็ไปร่วมงานกันจริงๆในใจก็ไผ่พงศธรบอกชาวบ้านไปแล้วด้วยนะสามสิบธันวาเนาะไผ่เนาะว่างวะเนาะหลาเนาะที่มีรถแห่ อ่า standby อยู่แล้วอาจจะเป็นของซองดูซองนะแล้วก็ไผ่ไปแจมหรือจะเป็นเอารถแห่แถวนั้นเพราะมันก็ต้องเกือบพันกิโลเนาะ ก็ว่ากันได้สนุกสนานกันแล้วก็ผมต้องมีมุมคาราโอเกะด้วยผมชอบร้องคาราโอเกะ
มีหยังก็ซื้อ
นะครับอ้าว ก็จะไปม่วนไปซื้อกันไปยืมไปร่วมงานขอเชิญไว้ก่อนนะครับเดินมาเลยบอกดูไลฟ์แล้วก็สั่งสบู่สั่งเซรั่มสั่งครีมหน้านุ่มไปแล้วตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนี้ร้อยเซตแล้วค่ะ อ่าจะมาเอาคืนนะคะจะมากินโต๊ะจีนจะมากินข้าวจี่ผมจะมีฐานแดงๆยาวๆจี่ข้าวจี่ทาไข่ เขาอ่าเหลืองๆเอออมลอมอมลอมผมอยากได้บรรยากาศนั้นครับเดี๋ยวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านนะครับแต่จะมีทุนทำงานได้ก็นี่เลยครับ คนละเซตสองเซตนะครับจัดไปเลยเด้อหกชิ้นเพียงแค่สองใบแดงนะครับถ้าจะเกินไปก็นิดหน่อยสองหนึ่งศูนย์แค่นั้นเองนะครับจัดไปเลยครับสบู่เซรั่มแล้วก็ครีมหน้านุ่มจุกๆแบบนี้นะครับเอาไปดูแลตัวเองใช้ปุ๊บใกล้จะหมดปั๊บสั่งอีกสั่งเรื่อยๆใช้อย่างต่อเนื่องใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปด้วยกันเราต้องถูสบู่ทุกวันอยู่แล้วต้องใช้ครีมใช้อะไรบำรุงหน้าเราหน่อยนะครับอย่าไปคิดจะธรรมชาติบำบัดอย่างเดียวบางทีมันบ่พอเพราะว่าฝุ่นมันก็หลายโลกเขามันเปลี่ยนไปแล้วแดดก็แห้งโลกร้อนเนาะแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับผมผมเนี่ยโดนดุเรื่อยไปตากแดดมากๆเลยทั้งส้มบ้างน้องนุ่งที่สนิทสนมกันบ้างนะครับก็กดที่ตะกร้ากดแล้วอย่าลืมโอนด้วยนะครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์ตรงนั้นนะอ้าวอันนี้ก็แถมมาห้านาทีแล้วล่ะ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ปะจ่ะ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมครับท่านเจ้าของโรงงานครับ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้สบายๆเลยครับอายุสิบสามขึ้นไปมัธยมหนึ่งมหนึ่งก็ใส่แล้วครับเพราะว่ามันใส่แต่เมิดมันแบบบางๆบ่บ่บ่
จริงๆก็
บ่แสบบ่หยังอะนะครับ
ใช่ผิวแพ้ง่ายควรไปทดลองในส่วนของผิวส่วนที่บอบบางก่อนเช่นเอ่อตรงข้อข้อเขาเรียกว่าข้อหนีบอะไร
อ่า อ่าข้อพับ
พับคอพับ
ข้อพับ
ถ้าใครผิวแพ้ง่ายให้ไปลองใช้ที่ผิวบางๆข้อข้อหนีบนะ ข้อพับข้อพับอ่าลองใช้ก่อนก็ได้ครับอ่าขออภัยนะ
เอ้ยพูดถูกนะไม่ทา อ่าถ้าถ้ามีอาการก็ไม่ต้องใช้แต่ถ้าไม่มีอาการก็ถือว่าใช้ได้
อ่าลองใช้ตรงผิวที่บางที่สุดของเราบางคนอาจจะบางที่หน้าก็ใช้ที่หน้าก่อน
ถูกต้อง คิดว่าตัวไหนบางก็ทา
บางคนบางที่ส้นเท้าอ่า
อืม
ก็ลองใช้บางคนส้นเท้าบางเนี่ยเหยียบน้ำน้ำปักขาเนี่ยล่มหนาฟาดน้ำน้ำหักเสยแล้ว ก็ใช้ในส่วนที่บอบบางก็น่าจะเป็นข้อพับนะครับถ้าใช้แล้วไม่มีอาการแพ้ก็ใช้ต่อนะครับเนาะมันกับผิวก็น้องบ่คือกันเนาะนะกรรมพันธุ์ของเราไม่เหมือนกันก็ลองใช้ตรงจุดที่บอบบางสุดก่อนของผมเนี่ยนะบางสุดคือหน้าผมก็จะใช้ที่หน้าก่อนเลยนะครับเอาละครับอย่าลืมกดตะกร้าแล้วก็พบเจอกันเรื่อยๆอยากรู้เรื่องอะไรว่างๆก็เม้นไว้นะครับในบ้านฟ้าบ้านอะไรบ้าง เม้นไว้แล้วจะได้มาพูดมาตอบเดี๋ยวแพรรี่เนี่ยผมนัดกันแล้วครับเดี๋ยวน้องสะดวกเมื่อไหร่น้องก็ขออภัยครับน้องก็จะเข้าร่วมด้วยนะครับจะได้ม่วนได้ซึ้นเซลเก่งหมอนี่นะครับตอนเป็นพระผมแซวเขาเก่งบางทีเบื้องหลงเบื้องหลังเนี่ยผมชอบเอามาบอกเบื้องหน้า <laughs> พี่เลยชอบเอาเบื้องหลังมาบอกเบื้องหน้าอะไรเนี่ยตอนนี้ก็เขาก็แซวคืนบ้างครับนะครับเนาะขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนกันอย่าลืมอุดหนุนกันเรื่อยๆบ่อยๆอยากฟังเรื่องอะไรก็อย่าลืมไปเม้นไว้ทั้งในบ้านดำทั้งในบ้านฟ้ามีโอกาสแล้วเราจะไปบ้านแดงด้วยนะ จะได้พบเจอกันหลากหลายนะครับเนาะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเอาเอาหอมแก้มพี่ตายท่านหน่อยเอา
ราตรีสวัสดิ์ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่แหละ แอบเก็บความในใจ
ไว้ภายในแว่นในแบนสีด
ในวันในแดนสีดำ
ปิดทำไมล่ะล่าเราก็ได้
ำ
ครับพี่น้อง